อาจารย์เพิ่งไปจีนกับนู่นมาล่าสุดเนี่ยค่ะ ตามความเป็นจริงที่เราเห็นตั้งแต่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเลย
คนน้อย แต่ก็มีคนบอกผมอย่างนี้ว่าเราไปตอนกลางวัน อาจจะต้องไปดูตอนกลางคืน เพราะว่าเที่ยวบินของการบินไทยเนี่ยมันออกตอนกลางคืนที่ไปยุโรปเป็นหลักแล้วเราก็ไม่รู้สภาพ
ค่ะ
แต่ถามคนหลายๆคนน่ะนักท่องเที่ยวมาเที่ยวน้อยลงอันนี้เป็นเรื่องปกติ
แล้วที่จีนล่ะคะ
จีนก็เหมือนกันจีนมาไทยน้อยลง ส่วนหนึ่งเขาก็มีปัญหาเรื่องสตุ้งสตังค์
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเทียบเคียงอ่ะถ้ามาไทยถูกแพงอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อืม
แหล่งท่องเที่ยวบางที่ของเราแพงนะอย่างภูเก็ตเนี่ยแพงแม้แต่เราเองผมก็ไม่ไปนะเพราะมันแพง
ค่ะ อาจารย์แต่ว่าที่จีนเองอ่ะคือนักท่องเที่ยวของเขาก็บางตาเหมือนกันอย่างในแถบยุโรปก็ไม่ค่อยเห็นนะที่เราไปอ่ะ
คือตอนนี้ทุกคนน่ะมันต้องระมัดระวังเงินในกระเป๋า
อืม
พวกคุณจะไปเที่ยวอะไรกันนักกันหนาแล้ว
เฮ้ยชีวิตสมดุล life balance ไงคะ
เชิญถ้ามีตังก็ balance เถอะผมคนแก่ไว้ทำงาน
แต่ ค่ะ
เขาบอกถ้าเกิดทำงานอย่างคุณอีกหน่อยก็ไม่ได้เที่ยวเพราะแก่ตายก่อนเป็นไรไม่เที่ยวก็ไม่ตายผมถืออย่างเงี้ย
<laughs>